แต่ที่มันต่างกันเนี่ยเพราะการหนึ่งการเก็บรักษา มันมีโอกาสที่จะเกิดลักษณะว่าเกิดผลบวกปลอม ผลลบปลอมขึ้นได้ ใช้สวอปเนี่ยฮะแหย่เข้าไปในจมูกด้านซ้ายถอดออกมาแหย่ไปในจมูกด้านขวาถอดออกมาอ้าปากแล้วไปถูๆตรงต่อมทอนซิลอีกสองข้าง ความหมายคือว่ายิ่งเก็บตำแหน่งต่างกันมากเท่าไหร่ก็ยิ่งมีโอกาสที่จะไปเก็บไวรัสได้มากเท่านั้น คุณภาพของชุดตรวจนี่มันใกล้เคียงกันเนื่องจากว่าผ่านมาตรฐานมาเหมือนกัน แต่ที่มันต่างกันเนี่ยเพราะการหนึ่งการเก็บรักษา หลายครั้งนี่จะเห็นว่าพี่น้องของเราเนี่ยเอาไปแล้วไปเก็บไว้อยู่ท้ายรถ แดดร้อนๆอย่างเงี้ยฮะหรือเก็บที่บ้านอะไรเนี่ยนะฮะหรือเขาบอกอุณหภูมิห้องเนี่ยเขาจะหมายถึงอุณหภูมิห้องที่มีติดแอร์
ต่ำกว่า 25 องศา
ใช่ไม่ใช่แบบ35 40อะไรเงี้ยฮะ
อ๋อถ้าอยู่ในห้องนอนอบร้อนๆแล้วไม่ได้เปิดแอร์ก็
มันมีโอกาสที่จะเกิดลักษณะว่าเกิดผลบวกปลอม ผลลบปลอมขึ้นได้ เพราะว่าในสิ่งส่งในไอ้ชุดตรวจนั้นน่ะมันมีกระดาษพิเศษ มีสารชีวโมเลกุลมีน้ำอะไรต่างๆ ที่จำเป็นจะต้อง preserve ในโซนที่มีอุณหภูมิไม่สูงนักครับ
ถ้างั้นต้องแช่ตู้เย็นไหมครับอาจารย์ชุดตรวจ
ถ้าแช่ตู้เย็นได้ของอย่างที่ศูนย์เนี่ยจะแช่ตู้เย็นฮะแต่ไม่ได้แช่ช่องแข็งนะ
ช่องธรรมดา
แช่ช่องแข็งก็เสียอีกเหมือนกัน อีกอย่างหนึ่งเนี่ยคือมันจะต้องทำตามฉลากนะฮะ คืออย่างนี้ ในชุดตรวจ ไม่ว่าจะเป็นชุดตรวจยาหรืออะไรก็ตามเนี่ยเพื่อขึ้นทะเบียนกับอย.แล้วเนี่ยก็จะมีการกำหนด ข้อ 1 ข้อ 2 ข้อ 3 ข้อ 4 นั้นเราจะไม่ทำตามอะไรที่นอกเหนือฉลาก เมื่อไหร่ก็ตามเนี่ยถ้าเผื่อจะเคลมว่าอันเนี้ยตรวจโอไมครอนได้ดีนะ ต้องมีการพิสูจน์ เขาจะต้องพิสูจน์โดยยังไงฮะโดยไปติดต่อกับสถาบันการแพทย์
ครับ
แล้วก็ขอคณะกรรมการจริยธรรม แล้วทำให้เป็นขั้นตอน แล้วจากนั้นเอาข้อมูลนี้ไปนำเสนอกับอย.แล้วอย.ก็จะเชื่อหรือไม่ก็อีกเรื่องนึงนะฮะ ถ้าอย.เชื่อก็ขายได้
น้ำลายแม่นกว่าจมูกจริงไหมครับอาจารย์
น้ำลายแม่นกว่าจมูกจริงหรือไม่ผมไม่มีข้อมูล แต่ว่าเวลาผมเก็บเนี่ยผมเก็บทั้งสองอย่าง ใช้สวอปเนี่ยฮะแหย่เข้าไปในจมูกด้านซ้ายถอดออกมาแหย่ไปในจมูกด้านขวาถอดออกมาอ้าปากแล้วไปถูๆตรงต่อมทอนซิลอีกสองข้าง
ในไม้เดียวกันนี่นะฮะ
ในไม้เดียวกัน
แหย่ซ้ายแหย่ขวา5 รอบแล้วก็ล้วงลงไปในคอ
ความหมายคือว่ายิ่งเก็บตำแหน่งต่างกันมากเท่าไหร่ก็ยิ่งมีโอกาสที่จะไปเก็บไวรัสได้มากเท่านั้น ATK เนี่ยเวลาตรวจเนี่ยเขาไม่ได้ตรวจกันครั้งเดียว อย่างในอังกฤษเนี่ยบอกเลยว่าถ้าอยากจะรู้จริงๆตรวจ5 ครั้งติดต่อกัน <laughs> เพราะว่าไวรัสมันมีขึ้นมีลง
ครับ
เราไม่รู้ว่าตอนนี้มันกำลังเริ่มที่จะติดเชื้อหรือมันกำลังจะหายจากการติดเชื้อนั่นก็เลยบอกว่างั้นตรวจไปเลย5 ครั้ง